ในส่วนของข้อ 3 นะครับ จะเป็นการอธิบายการใช้คำสั่ง mov r2 r3 ครับผม ซึ่งคำสั่ง mov เนี่ยอยู่ในภาษา assembly นะครับ เป็นการคัดลอกข้อมูลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยที่เราจะมี R2 และ R3 ซึ่งเป็น register ตัวหนึ่งที่เราใช้เก็บข้อมูลครับผม โดยหลักการทำงานของมันก็คือ เมื่อเราใช้คำสั่ง mov R3 ของเราเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น source ซึ่งเป็นตัวเก็บข้อมูลที่เราจะคัดลอกมาครับ และ R2 ของเราจะทำหน้าที่เป็น destination หรือว่าปลายทางที่ที่เราจะเอาข้อมูลจาก R3 มาเก็บไว้ใน R2 ครับ ยกตัวอย่างการทำงานของคำสั่ง mov นะครับ ก่อนใช้คำสั่ง mov เนี่ย R2 ของเรามีค่าอยู่ 1 และ R3 ของเรามีค่าอยู่ 2 ครับ ซึ่งหลังจากที่เราใช้คำสั่ง mov ก็จะเป็นการ copy ข้อมูลจาก R3 มาไว้ใน R2 ครับผม ซึ่งก็คือจะเอาเลข 2 มาไว้ใน R2 ครับ R2 ก็จะมีค่า 2 เท่ากับ R3 ครับผม ซึ่งข้อมูลที่อยู่ใน R2 ก่อนหน้านี้ก็จะหายไปครับ